ลิซ่าพูดถึงโปรเจกต์บอยแบนด์ตัวนี้ที่ไปที่มาเป็นยังไงครับผม
มาต่อเลย
ที่มาที่ไป
อ่ะ
เป็นโปรเจกต์ที่เราเปิดรับออดิชั่นเยาวชนจากทั่วประเทศ
ที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้เป็นยังไงครับผม
โอเค
มาเมื่อกลางปีที่แล้วครับ
เริ่มเลย โอเคสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ เป็นโปรเจกต์ที่เรามีการเปิดออดิชั่นตั้งแต่เมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะคะ แล้วก็คัดสรรนะคะน้องๆที่มีความสามารถนะคะ ให้มาร่วมเป็นศิลปินในสังกัด แล้วก็มาโชว์ฝีไม้ลายมือนะคะ แล้วก็เรียกว่าอาจินไตเนี่ยเป็นพื้นที่แห่งโอกาส ให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสได้มา แสดงความสามารถบนพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
จริงๆที่พอตั้งโปรเจกต์นี้ขึ้นมาจุดประสงค์เราอยากทำอะไรยังไง
สำหรับจุดประสงค์ในการที่เราปั้นศิลปินในสังกัดนะคะ ก็คือเราเนี่ยได้เล็งเห็นค่ะว่าเด็กไทยเนี่ยมีความสามารถมากๆเลย แต่สิ่งที่เขาขาดก็คือขาดพื้นที่ของโอกาส ดังนั้นเราก็เลยอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้ในการปั้นเด็กในสังกัดขึ้นมา โดยการ represent ให้เห็นว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ
แล้วแต่ละคนออดิชั่นมายังไงบ้าง
เดี๋ยวให้ฟังคอนเซปต์จากเป็นโปรดิวเซอร์ของโปรเจกต์นี้ค่ะ
เอาให้โปรดิวเซอร์
ครับผมน้องๆแต่ละคนนะครับก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างบางคนถนัดในเรื่องของการร้องการเต้นนะครับก็ทั้งหมดก็จะมารวมกันในโปรเจกต์นี้โดยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือต้องการที่จะสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ inspire ให้กับเพื่อนๆในวัยเดียวกันครับผม
ซิงเกิลแรกคือเพลงอะไรครับ
ซิงเกิลแรกชื่อว่า King ครับ
อืม
ซึ่งก็จะบอก character ของน้องๆแต่ละคนซึ่งวงนี้เราใช้ character ฤดูกาลแห่งชีวิตนะครับน้องๆก็ เปรียบเหมือนกับตัวแทนจากแต่ละฤดูกาลนะครับซึ่งก็จะมี character แล้วก็นิสัยแตกต่างกันไป
อืม
ครับผม
หนักใจไหมครับเพราะด้วยตอนนี้บอยแบนด์เยอะแยะเราดูธุรกิจทางด้านนี้เรา
ก็เรียกว่าไม่ได้หนักใจเพราะว่าตอนนี้เราวางการตลาดในส่วนของการเสิร์ฟไปต่างประเทศอยู่แล้วนะครับเรียกได้ว่าเราไม่ต้องการให้ mass เหมือนคนอื่นเราต้องการสร้างตัวตนและแตกต่างของความเป็น Ajintai Entertainment อย่างที่บอกว่าเราให้โอกาสเด็กๆหลายๆแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการร้องการเต้นหรือว่าการแสดงนอกจากนี้ในเรื่องของการด้านการเพลงแล้วยังรองรับในเรื่องของการแสดงในซีรีส์ต่างๆในอนาคตอีกด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าแต่ละคนที่สมัครเข้ามาตอบโจทย์ได้ทุกคนเลยนะครับมีความสามารถทุกคนเลยเรียกว่าเด็กไทยทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่แตกต่างกันเราพร้อมที่จะเสิร์ฟตลาดต่างประเทศอีกด้วยนะครับ
อืม อืม อย่างสี่คนนี้
ครับ
โดนใจยังไงทำไมถึงมาเป็นเบอร์แรกของค่าย
ครับชอบตรงที่น้องๆมี character ที่แตกต่างกันและถามเลยว่าเราจะถามถึงว่า passion ของน้องๆก่อนว่าทุกคนอยากเป็นศิลปินจริงๆหรือเปล่าต้องการ มองตัวเองเนี่ยอยู่ใน positioning เนี่ยตอนประมาณไหนนะครับก็อยากให้น้องๆเนี่ยเขาตอบว่าเขาอยากเป็นศิลปินแบบว่า goal คือเป้าหมายคือต่างประเทศเลย
อืม
เราก็เสิร์ฟให้เขาถึงต่างประเทศเลยเพราะเรามีตลาดที่รองรับไม่ว่าจะเป็นตลาดบาห์เรนตลาดต่างประเทศ Southeast Asia หรือว่าตลาดจีนเราก็ต้องตอบโจทย์ตรงนั้นด้วยเหมือนกันครับ
อืม อืมให้น้องๆแนะนำตัวแต่ละคนขยับมาตรงกลางนิดนึงครับ
ค่ะ มาเชิญเลยครับ
ลิซ่าลงนี่
แนะนำตัวเลย
เอาถามพ่อก่อน
ครับ สวัสดีครับ ผมตา C22 นะครับ เป็นตัวแทนแห่งฤดูหนาวครับ
สวัสดีครับ ผมกิมพิชา C22 ครับ เป็นตัวแทนของฤดูร้อนครับ
สวัสดีครับไปปิวะ C22 ครับ เป็นตัวแทนของฤดูใบไม้ร่วงครับ
สวัสดีครับยูโรธนนท์ C22 ครับ เป็นตัวแทนแห่งฤดูใบไม้ผลิครับ
ตอนนี้มีซิงเกิลไปแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับ
แนะนำซิงเกิลให้ฝากแฟนๆที่
ฝากซิงเกิลแรกของเราด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าเพลง King นะครับ พวกเราก็ตั้งใจทำกันมากครับ อยากให้ทุกคนได้ติดตามดูนะครับ
อืม ดูได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ช่องทางการดู
ตอนนี้ในส่วนของมิวสิกวิดีโอนะครับ ก็จะปล่อยภายในต้นเดือนหน้านะครับจะสามารถติดตาม
ครับผมก็ ติดตามได้ที่YouTube Channel Ajintai Entertainment นะครับแล้วก็ดิจิทัลแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
ครับ ครับ
ไม่งั้นสุดท้ายแล้วคุณลิซ่าฝากว่าน้องๆคนไหนอยากมีฝันและถ้าอยากมาร่วมงานกับเราต้อง
ครับ ต้องทำยังไง
มีความพร้อมแค่ไหนหรือมีคุณสมบัติอะไรถึงจะได้มาอยู่ค่ายเรา
ค่ะสำหรับน้องๆที่มีความฝันแล้วก็ยังมองหาโอกาสอยู่นะคะก็ Ajintai ไทยแลนด์ค่ะเราเปิดครอบครัวตรงนี้นะคะเพื่อต้อนรับคนที่มีความสามารถแล้วก็มากกว่านั้นคือเราต้องการให้เด็กไทยเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นนะคะที่จะไปถึงความฝันของตัวเองจริงๆนะคะ Ajintai ไทยแลนด์ค่ะเราเป็นพื้นที่สำหรับโอกาสสำหรับทุกคนจริงๆค่ะ
สามารถสู้กับบอยแบนด์กลุ่มอื่นได้เลย
ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะที่ตอบ
แน่นอนครับ มั่นใจเลยใช่เพราะเราก็เรียนรู้ต่างๆมาเรียบร้อยแล้วว่าการที่จะพัฒนาบอยแบนด์ให้ไปสู่ตลาดต่างประเทศมันต้องทำอย่างไรบ้างนะครับอย่างที่บอกเลยเราเริ่มจาก passion น้องๆก่อนถ้าน้องๆเดินไปทิศทางของเราที่เราเตรียมการตลาดไว้รับรองว่าถึงต่างประเทศแน่นอนครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ครับขอบคุณคั
ขอบคุณคร
บ
รับขอับคุณครับ
บ
insert หน่อยค่ะ insert กับ insert หน่อยครับขยับตัวได้ครับ